หนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีโปสเตอร์นะคะโปสเตอร์แบบนี้ดีมากๆเลยค่ะแม่ค่ะเพราะว่าเสียงใสมากๆเลยนะคะสำหรับโปสเตอร์ เอ บี ซี โปสเตอร์มีเสียงและพูดได้นะคะที่สำคัญนะคะเขาเรียนรู้น้องได้เรียนรู้ alphabet และคำศัพท์นะคะ กดแบบนี้ได้เลยดีมากนะคะกดเบาๆนะคะ เสียงดีเสียงใสกดง่ายค่ะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นหมวดที่เป็นคำศัพท์ก็ได้นะคะเราจะเปลี่ยนแบบนี้เห็นไหมคะ จ้าคำศัพท์แม่เห็นไหมง่ายมากนะคะ หรือว่าน้องบอกว่าฉันอยากจะเป็นเพลงนะคะ ก็ลองมากดด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ คุณแม่ขาเสียงใสและน้องชอบทุกบ้านได้ไปบอกว่าประทับใจมาก วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าหมูสามตัวหนังสือเด็กที่ซื้อวันนี้นะคะ ปุ้ยจะแถมหนังสือแบบนี้นะคะ ให้อีกสองเล่มนะคะ ในราคาแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้หนังสือสองเล่มได้โปสเตอร์นะคะอ้าวไม่พอปุ้ยแถมถ่านให้อีกสามก้อนนะคะ รับรองเลยนะคะ แม่ว่าคุ้มและดีมากสำหรับชุดนี้เด็กๆชอบและประทับใจแน่นอนนะคะ ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ